วันเกณฑ์ทหาร อ้ายจับได้ใบแดง ยืดอกเตรียมรับตำแหน่ง ทหารเกณฑ์แห่งกองทัพไทย แขวนยีนตัวเก่าบอกลาผมยาวสั่งสาวแฟนอาย ไปทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ แต่หัวใจ ฝากไว้ กับเธอ สองปีเด้อที่เราต้องเจอกันน้อยลง ที่เคยตกลงเรื่องของเราเจ้าอย่าเผลอ ไปอยู่กองร้อยจะคอยรับสายจากเธอ อดทนแน่เด้อหากต้องเจอความเหงา ใจ เกิดเป็นไทยได้สิทธิ์รับใช้ชาติ คือความองอาจบ่เสียชาติลูกผู้ชาย ภูมิใจเถิดนะ อย่าเสียน้ำตาเลยแฟนอาย รอเติมแรงใจในยามที่เราไกล กัน ชีวิตเพื่อชาติ หัวใจเพื่อเธอ ท่องไว้เสมอกฎแห่งใจชายชาติทหาร ฝึกหนักทุกมือเพื่อเตรียมรับมือผู้มารุกราน บอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านอ้ายมีคนรอ บอกใจทุกวันอยู่ทางบ้านแฟนอ้ายยังรอ อ้ายบ่ท้อหากแฟนที่รอบ่เปลี่ยนไป ผู้บ่าวมาไกลอย่าทิ้งใจคนอยู่ทอบออ้ายป้องกันชาติฝากเจ้านั้นป้องกันใจรอ คอยสวมเสื้อเกราะยี่ห้อรักเราเฝ้าใจรอกัน